ฮัลโหลฮัลโหล test test ก็โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมบังเรียวนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำคลิปนะครับ ก่อนไปเข้าเนื้อหาคลิปนะ ก็จะบอกว่าที่ช่วงนี้ไม่มีเวลาทำคลิปเพราะเนื่องจากผมไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนะครับ ผมถามคนดูแม่งก็ไม่บอกผมสักคนนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ช่วงสงกรานต์ด้วยนะ ก็ช่วงสงกรานต์นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ เล่นน้ำก็เล่นกันระวังระวังนะครับ ก็อย่าไปหลอกปะแป้งเขานะครับ ในมือมึงต้องมีแป้งนะจะไปปะเขาอะ ก็มาเข้าเรื่องเลย ทุกคนเคยประสบปัญหานี้ไหมครับ FPS น้อย เช่นแบบนี้ แบบนี้ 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 ก็ นะครับ วันนี้ผมมีตัวช่วยที่จะมาบอกทุกคน ก็ตัวช่วยของผมคืออันนี้ นะครับ ก็หลังจากผมซื้อมาแล้วนะ ผมก็จะรันเลย จากเราซื้อมาแล้วเราก็จะได้คีย์มาแล้วได้ตัวโปรแกรมมานะครับ เสร็จแล้วก็รันไปเลยนะครับ แบบนี้นะ ทะลุทุกเซิร์ฟนะครับ ผมรับประกันเลยทะลุทุกเซิร์ฟนะครับสำหรับใครคอมกากนะ ใช้ได้ทุกเซิร์ฟแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเซิร์ฟที่แบบทุกคนเล่นกันเยอะๆคือผมโดนแบน อันนี้ผมก็ต้องมา test ในเซิร์ฟที่มันเป็นแบบเซิร์ฟแบบนี้นะครับ แต่รับประกันนะครับทะลุทุกเซิร์ฟหนีมาแล้วอ่ะสมมตินะครับ อันนี้ boost FPS นะ นี่ผมจะปรับเป็นแบบ boost 4เลยนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ อันนี้คืออะไรนะผมไปดู ลองดูกันนะครับ อันนี้ก็ boost ปุ๊บ อ่ะ นี่ครับ นี่ครับ เป็นไงครับ ทุกคน <laughs> เป็นไงครับ อันนี้ boost 4นะ อันนี้แค่ระดับ4นะ อันนี้3นี่ เป็นไงคนดู ไอ้เหี้ย ผมบอกแล้วของจริงนะครับ ของจริง ping ผมเยอะนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยผมใช้ USB นะครับ ตอนนี้ก็เป็นไง อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูทีละอันเลยนะ boost 2อ่ะ เนี่ย boost 2 มึงไม่เห็นอะไรเลยครับ เนี่ยครับ boost 1อ่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้ครับ boost ที่เห็นผลที่สุดก็คงจะเป็น น่าจะเป็น boost 4ครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะ boost 4แต่ว่าเราไม่ได้ปรับชัดขนาดเราปรับสัก4อ่ะ ประมาณนี้ดู นี่มันก็จะแบบเหลืองๆอย่างนี้นะ แต่ถ้าเราแบบว่า เอาสุดเลยนะ ปึ้ง ปั๊บ นี่มันก็ประมาณนี้ แต่ที่ผมเห็นนะ มันจะมีอันนึงที่เป็นสีดำคืออันไหนวะ สีดำ เดี๋ยว อันนี้ นี่ อันนี้ผมว่าน่าจะเห็นผลสุดละดู FPS หน่อย อันนี้คือผมปรับภาพสูงมากมากเลยนะครับ ปรับภาพแบบว่าสูง แล้วดูคนอย่างเยอะนะครับ แล้วผมปรับภาพแบบว่า 2K เลยครับ อันนี้แล้วปรับทุกอย่างสุดหมดเลย แต่ว่าปิดเงานะครับ ก็ประมาณนี้ ลื่นๆเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าจะไม่ลื่นนะ
แมวไปไหนเนี่ย
อันนี้ boost FPS ของเซิร์ฟก็กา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 นะครับ เนี่ยไก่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 กากานะครับ
ทำไมแมวนี้
เดี๋ยวไปหาใช้นะครับ boost FPS ของเซิร์ฟก็ไก่ไก่กากานะครับ ก็ เจอ boost FPS อันนี้เข้าไปก็
แม่มึงอะ
ถึงกับลองกากนะครับ นี่เจออันนี้เข้าไป ปึ๊บ นี่ถึงกับร้องกากนะครับ ก็เป็นไงครับ แล้วก็ปิดไปเลยได้นะ บูทเสร็จแล้วปิดเลยนะ นี่ ติดตลอดแน่นอนครับทะลุทุกเซิร์ฟเลย ลองใช้กันนะครับ ขอบคุณครับ จุ๊ม